สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้รับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันในค่ำคืนวันที่ หก พฤษภาคมแมนซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านลีดส์ยูไนเต็ด และเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับจากการยิงของอินคายกุนโดกันแต่ว่าเกมนี้นะครับมีโอกาสที่จะหนีห่างเป็น สาม ประตูนะครับแต่เป็นทางอินคายกุนโดกันเองนะครับที่พลาดจุดโทษในเกมนี้นะครับก็มีข่าวและประเด็นที่น่าสนใจหลายประเด็นเลยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกุนโดกันเชื่อต่อไปนี้ฮาแลนด์กดโทษเองอินคายกุนโดกันมิดฟิลด์จอมเก่งของแมนซิตี้นะครับยอมรับว่ารู้สึกผิดหวังในการยิงจุดโทษของเขาเชื่อว่าต่อไปนี้ฮาแลนด์จะเป็นคนขอยิงจุดโทษเองกุนโดกันกัปตันทีมของแมนซิตี้นะครับยิงให้เรือใบสีฟ้า สอง ประตูเปิดบ้านเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ด ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนำจ่าฝูงห่าง สี่ คะแนน โดยกุนโดกันเขาได้กล่าวว่าผมดีใจมากโดยเฉพาะกับการยิงประตูแรกเพราะมันอาจมีความสำคัญมากกับเกมนี้กุนโดกันเผยความรู้สึกหลังเกมลีดส์ทำให้เราเจองานยากพวกเขาเล่นเกมรับได้ดีมากแต่วิธีการเล่นของเราก็ทำได้ดีกว่าเราสร้างโอกาสเพียบและเรื่องแย่อย่างเดียวคือเราไม่สามารถทำประตูที่สามได้ในช่วงนาทีที่ แปดสิบสี่ ของเกมแมนซิตี้มีโอกาสทิ้งห่าง สาม สกอร์เป็นกุนโดกันที่สังหารพลาดยิงชนเสาอดแฮตทริกจังหวะนี้ทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของทีมดุฮาแลนด์ผู้ที่ถูกมอบหมายให้เป็นคนยิงจุดโทษคนแรกนะครับ แล้วช่วงทดเจ็บกุนโดกันก็ถูกสั่งเปลี่ยนตัวโดยระหว่างการเปลี่ยนตัวนั้นไม่มีการจับมือกันระหว่างบอสกับผู้เล่นนะครับเป๊ปแสดงให้เห็นทั้งฮาแลนด์และตัวผมเลยว่าเขาค่อนข้างโกรธตอนผมเห็นฮาแลนด์หยิบลูกโทษขึ้นมาผมมั่นใจเลยว่าเขาจะยิงเองแต่เขากลับส่งให้ผมผมถามย้ำกับฮาแลนด์อีกหลายครั้งเขาแสดงความแน่ใจและยื่นลูกบอลให้ผมซึ่งผมเองก็มั่นใจว่าจะยิงเข้าเช่นกัน ผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวเองยิงชนเสาหรือติดเซฟ เราควรยิงประตูที่สามได้และนั่นเปิดโอกาสให้ลีดส์เล่นเกมสวนกลับแล้วยิงตีไข่แตกสถานการณ์และโมเมนตัมของเกมเปลี่ยนไปแต่เรารับมือได้ค่อนข้างดีและสมควรคว้าสามคะแนนเรื่องน่าเศร้าคือผมค่อนข้างจะผิดหวังในการยิงจุดโทษแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นหวังว่าเราจะปรับปรุงได้ในเกมหน้าและผมมั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจุดโทษครั้งต่อไปฮาแลนด์จะเป็นคนยิงเองเนื่องจากว่าอินคายกุนโดกันนะครับเป็นคนสังหารจุดโทษในลูกที่สามนะครับเป็นทางด้าน เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับที่ส่งให้กับทางด้านอินคายกุนโดกันยิงและเป็นอินคายกุนโดกันนะครับที่ไม่สามารถทำสำเร็จนั่นเองนะครับทำให้บอสเป๊ป กวาร์ดิโอลามีน้ำโหมากๆเลยนะครับดูจากภาพนะครับนะครับผิดพลาดก็แก้ไขต่อไปนะครับในเกมนี้เราชนะได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับมาดูข่าวที่สองเป๊ปไม่ปลื้มบอกถ้าเกมไม่ขาดฮาแลนด์ต้องเป็นคนยิงจุดโทษเท่านั้น เป๊ป กวาร์ดิโอลาบอสใหญ่ของแมนซิตี้โกรธจัดที่เออร์ลิง ฮาแลนด์มอบหน้าที่สังหารจุดโทษให้อิลคาย กุนโดกันโดยความหวังดีอยากให้รุ่นพี่ทำแฮตทริกแต่สุดท้ายสังหารพลาดทำให้ทีมต้องเหนื่อยและหนักท้ายเกมกว่าจะชนะและผ่านลีดส์ยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งแมนซิตี้นำห่างลีดส์ สองศูนย์ ในเกมที่พวกเขาชี้ขาด ก่อนมาได้จุดโทษในนาทีที่ แปดสิบสี่ โอกาสทองในการทำประตูสำคัญตอกฝาโลงทัพยูงทองแต่ฮาแลนด์กลับมอบหน้าที่สังหารจุดโทษให้อิลคาย กุนโดกันด้วยความหวังดีเขาอยากให้สตาร์รายนี้ยิงแฮตทริกแต่กุนโดกันยิงพลาดชนเสาแถมสถานการณ์เลวร้ายยิ่งอีกเพราะในนาทีถัดมาทัพยูงทองก็มากดได้หนึ่งประตูจากการยิงของโรดิโก ในช่วงเวลาที่เหลือเป็นเกมที่เหนื่อยมากสำหรับแมนซิตี้ที่ข้างสนามเป๊ปลุกออกมาแอคชั่นไม่พอใจการตัดสินใจของฮาแลนด์อย่างชัดเจนเขาตะโกนตำหนิหัวหอกทีมชาตินอร์เวย์ที่ข้างสนามว่าไม่คุณต้องเป็นคนยิงเองคุณต้องยิงเท่านั้นถือเป็นโชคดีที่ประตู สองหนึ่ง ของลีดส์ไม่ได้นำมาซึ่งประตูที่สองทำให้เสมอและจบเกมเป๊ปพูดถึงประเด็นนี้ว่าผมรู้สึกว่าตอนที่เกมนำ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ คนยิงจุดโทษหลักต้องเป็นคนยิงจุดโทษแต่ฮาแลนด์เป็นคนอย่างนั้นเขาเป็นดาวซัลโวสูงสุดและมักจะทำเสมอหลังจากทำประตูได้มากๆด้วยการมอบโอกาสนั้นให้เพื่อนร่วมทีมผมเข้าใจการทำแฮตทริกเป็นเรื่องสำคัญมันคือเรื่องที่ดีอิลคาย กุนโดกันก็เป็นคนยิงจุดโทษได้ดีแต่ถ้าเกิดว่าลูกประตูนั้นเข้าทุกอย่างก็คงแฮปปี้แต่โดยปกติแล้วฮาแลนด์ต้องยิงจุดโทษคนแรกปกติแล้วพวกเขาทำเป็นกิจวัตรเพื่อรับหน้าที่ตรงนี้แต่ไม่เป็นไรถือเป็นบทเรียนที่ดีมาดูข่าวที่สามกันต่อเลยดีกว่านะครับเรือคุยแม็กออตตี้พร้อมมอบสัญญาฉบับใหม่ แมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมที่จะเปิดฉากเจรจาสัญญาฉบับใหม่สำหรับแม็กคอร์ตี้ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแม็กคอร์ตี้เป็นคนสำคัญที่พาให้ลีดส์ยูไนเต็ดเลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งแม้จะต้องพบกับความยากลำบากในช่วงแรกที่จะต้องปรับตัวนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็สร้าง Impact ถึงขั้นคว้ารางวัลนักเตะดาวรุ่งแห่งปีสโมสรพอล ฮอกกิงบอททอมกุนซือของดาบคู่ก็อยากที่จะให้ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีเล่นให้กับสโมสรต่ออีกฤดูกาลแต่ต้องพบกับคู่แข่งที่จะแย่งตัวในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นไบรตัน เบอร์ลี่ เลสเตอร์ แอสตันวิลล่า บอร์นมัธ และลีดส์ต่างก็แสดงความสนใจในการที่จะคว้าตัวสำหรับนักเตะรายนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับแมคคอร์ตี้อยากที่จะแย่งตำแหน่งในทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้และเขายังได้รับคำชมจากบอสเป๊ป กวาร์ดิโอลาในเรื่องฟอร์มการเล่นของฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็วางแผนที่จะเปิดฉากเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับแมคคอร์ตี้และเขาก็อยากที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ด้วยเช่นกันแมคคอร์ตี้ได้รับฉายาว่าซิลบาแห่งซัฟฟอร์ด ก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองในตำแหน่งของทีมเป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่ว่าเขาจะเซ็นสัญญานักเตะคนไหนเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตามแมนซิตี้เคยหวังว่าจะคว้าจูด บิลลิงแฮมแต่นักเตะทำท่าจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดมากกว่าในขณะที่มาเตโอ โควาซิช กาบี้ เวกาก็เป็นนักเตะที่หมายตาไว้เช่นกันมาดูข่าวที่สี่กันต่อเลยดีกว่านะครับเป๊ปบอกเป็นในอยากรั้งกุนโดกันแต่ขึ้นอยู่กับบอร์ดบริหารเป๊ป กวาร์ดิโอลาเปิดกว้างให้อิลคาย กุนโดกันอยู่ค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไป โดยยอมรับว่าเขาอยากร่วมงานกับมิดฟิลด์ชาวเยอรมันรายนี้ในอนาคต กุนโดกันกำลังเผชิญหน้ากับอนาคตที่ไม่แน่นอนในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ซึ่งกำลังจะหมดลงในซัมเมอร์นี้ท่ามกลางความสนใจจากบาร์เซโลนา นักเตะวัย สามสิบสอง ปี ทำไปทั้งหมด ห้าสิบหก ประตูจากการลงเล่น สองร้อยเก้าสิบแปด นัด โดย สอง ประตูเกิดขึ้นในเกมที่เอาชนะลีดส์ยูไนเต็ด สอง ประตูต่อหนึ่ง เมื่อคืนที่ผ่านมา ผมพูดเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ สโมสรมีความเกี่ยวข้องและรู้เห็นความคิดของผมดี พวกเขาอยู่เหนือผม เราตัดสินใจร่วมกันทั้งดีและแย่ กวาร์ดิโอลากล่าว เขาทำสองประตูที่น่าทึ่ง วันนี้เขาเล่นได้ดี อ่านเกม วิ่งหาช่องเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายได้อย่างน่าเหลือเชื่อ มันแสดงให้เห็นว่าเขาฉลาดแค่ไหน มันไม่จำเป็นที่เขาต้องทำสองประตูเพื่อที่จะได้รู้ว่าผมชอบนักเตะรายนี้ และเอนจอยกับการเล่นของเขา และอยากร่วมงานกับเขาอีกในอนาคต เอาละครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ แอดมินได้นำข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้รับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าแอดมินมีอะไรที่ผิดพลาดประการใด แอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ